สวัสดีครับ ผมอายุธคาครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับแบรนด์ Toyota คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งรุ่นที่อึดถึกและทนที่สุดในโลกนะครับผมย้ำครับว่าอีกหนึ่งรุ่นที่ทนและอึดที่สุดในโลกนะครับดูอย่างแท็กซี่ที่บ้านเราใช้งานกันนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆไม่เคยติดแก๊สเจ้าของเดิมเป็นผู้จัดการแบงค์นะครับผม เปรียบเสมือนเป็นรถมือเดียวก็ได้ เพราะว่าเขาปลดระวางมาจากรถประจำตำแหน่งเขานะครับผมของธนาคารกรุงศรีนะครับแล้วเขาก็เอามาใช้งานนะครับเป็นผู้จัดการแบงค์นะครับคันนี้เป็นออติส หนึ่งจุดหก นะครับผมเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับผมและที่สำคัญได้ดิสเบรกสี่ล้อภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับเป็น หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับผมนี่นะฮะสวยสดใสงดงามนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำสีสันโดยรวมสวยงามมีริ้วรอยขูดขีดถลอกปอกเปิกตามการใช้งานทั่วไปนะครับ นี่นะฮะรอยถลอกปอกเปิกเห็นชัดนะครับผมไม่ได้หมกไม่ได้เม็ดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนี่นะฮะภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานทำการสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบหมดแล้วนะครับขัดเคลือบฟอกเฟือกอย่างดีนะครับผมตามการใช้งานนะครับ เรา maintenance บำรุงนะครับตามสภาพรถตามคุณภาพของรถนะครับตามราคาที่เราขอขายแล้วมีกำไรให้นะครับผมเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ มีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับไมล์วิ่งมา สองแสนห้าพัน กว่ากิโล สองแสนห้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับผม นี่นะฮะเดี๋ยวผมดูรถให้นะครับรถจดทะเบียนปี สองห้าสี่สี่นะครับผมซอกเซือกเดิมจากโรงงานนะครับน็อตฝาท้ายไม่เคยขยับนะครับผมนี่นะฮะ รถจดทะเบียนปีสองห้าสี่สี่นะครับผมนี่นะฮะ ด้านท้ายนะครับไม่เคยจอดติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับหลุมอะไรทุกอย่างสวยงามนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังของส่วนของเครื่องยนต์แล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปทดลองขับกันนะครับ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผมนี่นะฮะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับผ่านการทำสปาห้องเครื่องให้เรียบร้อยขัดเคลือบให้อย่างดีนะครับผมนี่นะฮะสวยงามนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่ไอไม่พ่นนะครับผมนี่นะฮะสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายแอร์เย็นฉ่ำดีนะครับตามสไตล์ออติสนะครับผมนี่นะฮะวิทยุเป็น เจ บี ซี นะครับต่อบลูทูธได้นะครับผมนี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับผม ช่วงลงช่วงล่างโอเคเลยนะครับคันนี้เมื่อวานขับมาจากแถว ซอยเรวดีจังหวัดนนทบุรีนะครับมาพุทธมณฑลสายสองระยะทางเบ็ดเสร็จทั้งสิ้นประมาณหกสิบกว่ากิโลไร้ปัญหาความร้อนนะครับขับขี่นิ่มเงียบนะครับผม วันอาทิตย์รถเยอะนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปทดลองขับกันนะครับ สำหรับใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ Toyota Altis คันนี้นะครับเปิดให้ราคาแค่แสนต้นๆเท่านั้นแสนต้นๆเท่านั้นคุณได้รถออติสไปใช้งานกันนะครับผมกันแดดกันฝนดีดีกว่าไปขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับผม นี่นะฮะ หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีนะครับผม ต่างจังหวัดมีบริการส่งเทรลเลอร์หรือส่งเป็นสไลด์นะครับผมนี่นะฮะ ขับขี่นิ่มเงียบดีนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ ไม่สะดวกมาดูนะครับ พาเพื่อนพาช่างมาดูได้นะครับ หรือว่าวิดีโอคอลดูรถได้มีรูปชัดเจนนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ